จบ
ชื่อ
ผมชื่อสกายนะครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีโท4จบครับ
เดี๋ยวชื่อจริง ชื่อเล่น
ฮะ
ชื่อเล่น
ส้ม
ชื่อเล่น
ฮะ
ชื่อเล่น
ค่ะ
ชื่อเล่น
เตยเตยเตย ชื่อเอิญ เฮ้ยตีตามจังหวะตีตามจังหวะ เฮ้ยเพลงเปิด
มาร์ค
ตีให้เปิดแม่งไม่เปิด
พี่ปอน นิว ฟิล์ม ฟิว กาเปเล่ อยู่พันแพเนย ออฟเบนเตย กาย
เขาบอกอะไร ไม่มันโดน
นี่เบน
เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่เป็นเอ้ยจะถ่ายไปไหน
เกตออม ไปใครวะนี่ ใคร
เชิญ
ขิง คอย
เขียนอยู่
อุ้ม เอาอุ้ม เออ อิง ติ๊กเออติ๊ก
มึงเอามือ